จะเห็นได้ว่าในระยะนี้นะคะหนึ่งในมาตรการลงโทษรัสเซียขั้นสูงสุดที่ชาติตะวันตกนั้นพยายามยกขึ้นมาข่มขวัญรัสเซียบ่อยครั้งนะคะก็คือการตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินของโลกนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินบอกว่าถ้าลงโทษรัสเซียด้วยวิธีนี้จริงๆก็เท่ากับว่าเป็นการใช้มีดแทงหัวใจทางเศรษฐกิจของรัสเซียนะคะคุณ Saolak คะและล่าสุดชาวทางตะวันตกก็บอกว่าจะใช้มาตรการนี้จริงๆแล้วด้วยนะคะเราพอจะประเมินได้หรือยังคะว่ามันจะมีผลกระทบรุนแรงมากน้อยขนาดไหนคะ
ถ้าถามตอนนี้เนี่ยยังจะประเมินถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะเพราะว่าที่สำคัญคือต้องรอดูว่ารายชื่อของธนาคารและสถาบันการเงินของรัสเซียต้องดูว่าจะมีแห่งไหนบ้างที่จะถูกตัดจากระบบการเงินโลกซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยค่ะเพราะว่านักวิเคราะห์นะคะมองว่ามีความเป็นไปได้ค่ะที่ชาติตะวันตกเนี่ยจะเลือกใช้มาตรการนี้กับธนาคารของรัสเซียที่เคยถูกคว่ำบาตรไปแล้วด้วยมาตรการอื่นๆนะคะถ้าหากออกมาในรูปนี้จริงเนี่ยผลกระทบมันจะไม่มากสักเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าถ้าหากเลือกจัดการกับธนาคารเบอร์ต้นๆของรัสเซียอันนี้กระทบหนักแน่นอนค่ะก่อนจะไปดูเรื่องผลกระทบเราไปทำความรู้จักกับระบบการเงินโลกกันก่อนนะคะที่มีชื่อว่า SWIFT ค่ะ SWIFT เป็นระบบการโอนเงินใช้กันแพร่หลายที่สุดในโลกนะคะมีชื่อเต็มว่าสมาคมโทรคมนาคมทางการเงินระหว่างสถาบันการเงินทั่วโลกค่ะเป็นตัวกลางทำหน้าที่โอนเงินระหว่างประเทศค่ะ ก็ถือว่านี่เป็นระบบที่มีมาตรฐานสะดวกและรวดเร็วทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะคะจึงได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกมีสถาบันการเงินมากกว่า 11,000 แห่งใช้บริการ ระบบนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2516 มีสำนักงานอยู่ที่ประเทศเบลเยียมค่ะกำกับดูแลโดยคณะกรรมการบริหาร 25 คนเรียกได้ว่าระบบนี้ถือเป็นเส้นทางหลักในการโอนเงินระหว่างประเทศเป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจระหว่างประเทศรัสเซียเองก็ยังคงต้องพึ่งพาระบบนี้อยู่เช่นกันคิดง่ายๆนะคะว่าถ้าหากว่าจู่ๆวันหนึ่งค่ะเงินค่าน้ำมันที่รัสเซียขายให้กับต่างประเทศไม่สามารถโอนเข้ามาได้เท่ากับว่ารัสเซียนั้นขาดรายได้ทันทีค่ะ ศูนย์คาร์เนกีมอสโกนะคะที่ศึกษาเรื่องรัสเซียแล้วก็อดีตสหภาพโซเวียตในเชิงลึกเคยประเมินไว้ค่ะว่าถ้าหากรัสเซียนั้นถูกตัดจากระบบ SWIFT จริงๆนะคะอย่างเต็มรูปแบบเนี่ยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของรัสเซียหายไปทันที5% ค่ะแต่นี่เป็นแค่ความเสียหายเริ่มต้นเท่านั้นความเสียหายที่แท้จริงนั้นจะสูงกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยค่ะ ยกตัวอย่างกรณีของอิหร่านเนี่ยเคยถูกตัดออกจากระบบ SWIFT มาแล้วนะคะในช่วงปี 2012 ถึง 2016 จากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกและสิ่งที่เกิดขึ้นกับอิหร่านก็คือรายได้จากการขายน้ำมันหายไปครึ่งหนึ่งค่ะมูลค่าการค้าระหว่างประเทศหายไปถึง30%ด้วยกันนะคะ และคำขู่ว่าจะตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินโลกก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ รัสเซียเนี่ยเคยถูกขู่ในลักษณะนี้มาแล้วเมื่อ 8 ปีก่อน และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ รัสเซียก็เลยพยายามสร้างทางเลือกใหม่ให้กับตัวเอง จนกลายเป็นที่มาของระบบการโอนเงินของรัสเซียมีชื่อย่อว่า SPFS อันนี้ล่ะค่ะ สร้างโดยธนาคารกลางของรัสเซียในปี 2014 ปัจจุบันมีผู้ใช้งานประมาณ 400 รายเท่านั้นเอง แล้วก็มีการโอนเงินคิดเป็นสัดส่วน20%ของทั้งประเทศ และนอกจากนี้ระบบนี้ค่ะ เปิดทำการเฉพาะวันทำงานเท่านั้นนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ระบบของรัสเซียนั้นไม่สามารถที่จะแทนที่ระบบของ SWIFT ได้ค่ะ ซึ่งรัสเซียก็เลยพยายามหาแนวร่วม และตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือจีนค่ะ ในส่วนของจีนเองเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาระบบการโอนเงินระหว่างประเทศของจีนเองขึ้นมานะคะ ชื่อย่อว่า CIF ค่ะ ซึ่งธนาคารของรัสเซีย 23 แห่งเนี่ยผูกเข้ากับระบบของจีนแล้วนะคะ ในขณะที่ Bank of China เนี่ยเป็นธนาคารเพียงแห่งเดียวของจีนค่ะ ที่ผูกเข้ากับระบบการโอนเงินของรัสเซีย แต่ถ้าหากมองภาพรวมแล้วนะคะ ต่อให้รัสเซียร่วมมือกับจีนเนี่ยระบบการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ก็ยังเทียบกับระบบ SWIFT ที่ใช้กันทั่วโลกไม่ติด ดังนั้นถ้าหากว่ารัสเซียถูกตัดออกจากระบบการเงินโลกอย่างเต็มรูปแบบจริงๆ รัสเซียตกที่นั่งลำบากแน่นอน แต่จะลำบากแค่ไหนอย่างที่บอกค่ะ ต้องจับตาดูรายชื่อของธนาคารแล้วก็สถาบันการเงินที่ถูกตัดออกจากระบบว่ามีที่ไหนบ้าง ประเด็นนี้นะคะนักวิเคราะห์ประเมินว่าชาติตะวันตกอาจจะเลือกธนาคารที่ถูกคว่ำบาตรอยู่แล้วจากมาตรการอื่นๆ หรืออาจจะเป็นธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินของรัสเซียที่ไม่ได้ใหญ่มาก หากออกมาในรูปนี้ผลกระทบไม่รุนแรงค่ะ แต่ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าชาติตะวันตกเอาจริง แต่ยังไม่จัดการเต็มรูปแบบ แล้วก็ถือเป็นการเปิดทางนะคะว่าถ้ารัสเซียยังไม่หยุดการโจมตียูเครนอีก เป้าหมายต่อไปก็อาจจะเป็นธนาคารเบอร์ต้นๆของรัสเซีย ซึ่งจะส่งผลกระทบรุนแรงอย่างแน่นอนเลยค่ะ